หก สัญญาณของคนขี้อิจฉาที่มักจะแสดงออกมาในยามที่คุณได้ดีกว่า นิสัยแบบนี้คือคนขี้อิจฉาตัวจริง หนึ่ง วิจารณ์คนอื่นไปเรื่อย คนเหล่านี้อยู่แต่ในกะลา คอยแต่หาข้อบกพร่องของคนอื่น เอาตัวเองเป็นหลัก วิจารณ์แต่คนอื่นที่มีความคิดไม่เหมือนตัวเอง สอง พวกเขาจะดีใจถ้าคุณล้มเหลว เขาจะเหยียบคุณให้จมดิน จะซ้ำเติมคุณ มองข้ามคุณในวันที่คุณล้ม คนแบบนี้แหละที่เรียกว่าอิจฉาตัวจริง สาม ชอบเลียนแบบคนที่ตัวเองอิจฉา พวกเขาจะเลียนแบบคุณทุกอย่าง แม้กระทั่งเรื่องของการใช้ชีวิต การแต่งตัว แนวคิด ทำเหมือนคุณทุกอย่าง ที่พวกเขาทำแบบนี้ เพราะอยากได้ดีเหมือนคุณ แต่คุณไม่ต้องไปสนใจ ต่างคนต่างอยู่จะดีที่สุด สี่ ต่อหน้าทำดี แต่ลับหลังนินทา คนที่อิจฉาคุณ เขาจะทำดีเมื่ออยู่ต่อหน้า แต่พอลับหลังก็จะเบะปากมองบน เหมือนกับเป็นคนละคนไปเลย คนพวกนี้มักจะเสแสร้งแกล้งทำดี แต่จริงๆแล้วเป็นคนที่คบไม่ได้เลย ห้า จะไม่อยู่ข้างคุณในตอนที่คุณมีความสุข เพราะเขาไม่สามารถยินดีกับความสุขของคุณได้ เมื่อคุณมีความสุข พวกเขาจะรู้สึกสำคัญน้อยลง และพวกเขาจะขอไปอยู่ห่างๆ ไม่อยู่ให้คุณเห็นหน้า หก ดูถูกสิ่งที่คุณทำสำเร็จ พวกเขามักจะใช้คำพูดด้านลบเพื่อมาสบประมาทคุณ เพื่อให้คุณหมดกำลังใจ และทำไม่สำเร็จ แต่คุณก็ไม่ต้องไปสนใจพวกเขา จงตั้งใจทำในสิ่งที่เราทำได้ก็พอ แล้วพวกเขาจะแพ้ความมุ่งมั่นของเราไปเอง